สวัสดี
ก็สวัสดีค่ะมาพบกับเราช่องพลาย แสงจันทร์ Channel นะคะ วันนี้ตอนเช้าๆก็พ่อควานทำความสะอาดนะคะ ก็ดูน้องแสงจันทร์นะคะ มาอ้อนคุณป้าใหญ่เลย กลัวคุณป้าออกหนีเที่ยวป่านะคะ นี่ก็เหมือนกับน้องรู้นะคะ ว่าเวลานี้ใกล้จะถึงเวลาที่คุณป้าจะได้ออกหนีเที่ยวป่าแล้ว ดูมาอ้อนคุณป้านะคะ
ไปอยู่กับแม่เลยไปอยู่กับแม่เลย หมดเวลาของคุณแล้ว
มาอ้อนคุณป้ากลัวคุณป้าออกเที่ยวป่า ไม่ยอมห่างเลย
ลุกลง เฮ้ย ลุกเจ็บ ลุกลง ลุกเจ็บเลยนอนลงเลย นอนลงลูกเดี๋ยวเอาฝุ่นออกก่อนนะ โอ้ย ลุกลงลุกลงเจ็บลง ลุกลงเฮ้ย ลุกเจ็บเพื่อน ไปเลยไปอยู่บ้านเลยนู่นลุกลงเฮ้ย เห็นไหมลุกเจ็บ
ไม่ยอมแล้วนะคะ พอควานจะให้คุณป้านอนเพื่อจะ ปัดดินออกเนาะดูไม่ยอมนะคะ ไม่ยอม
เฮ้ยเฮ้ยทำไรเลยนะ
ดูนะคะไม่ยอมนะ
ไปบ้านเลยไปบ้านเลยเฮ้ย
ไปดันให้คุณป้าตื่น
ไหนเนี่ยไหนเนี่ยเนี่ย เฮ้ยไหนเนี่ยลงลง ยังไม่เสร็จเลยจะขึ้นไปไหน เหยียบ เหยียบคนข้างนอกเหยียบข้างนอกเหยียบข้างนอก อะไร เขาจะไปแล้ว
ดูเด็กซนของเรานะคะ
มันต้องมาอ้อนเลยเฮ้ยโวยโวยกวนเลยนะครับนี่เริ่มโมโหเลยเด้อแม่คุณป้าเริ่มโมโหแล้ว
คุณป้าก็เริ่มโมโหแล้วนะคะเพราะว่าได้เวลาคุณป้าไปแล้วเนาะ
คือกวนมากเลยครับตอนเช้านี่จะกวน
แสงจันทร์ก็กวด
เขา ตอนเช้านี่จะกวนทุกคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นพ่อควานแม่ควานคุณป้าคือรู้ครับรู้ว่าเวลานี้พ่อควานยังไงก็ต้องเอาคุณป้าไปแน่ๆก็เริ่มจะหาเรื่องครับคุณง่าย
มาอ้อนคุณพ่อพ่ออย่าเอาป้าไปเลยนะ
หาเรื่องครับหาเรื่อง หาเรื่องพ่อควานแล้วนี่
ขอคุณป้านะ ไปด้วยหนูไปด้วย ดูเขาทำนะคะ
ไม่ต้องมาเลยไม่ต้องมานี่เลย
ดูเขาทำ
จะมานอนรอประตูนี่นะโอ้ยจะนอนรอประตู
จะมานอนขวางตรงประตูนะคะแม่
โน่นโน่นโน่นทางโน่นโน่นไปนอนกับแม่ลำไยนู่นไป
มาอ้อนพ่อมาอ้อนพ่อ
หมดเวลาของท่านแล้ว
พ่อไม่ต้องเอาป้าไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เป็นหน้าที่ลูกเป็นหน้าที่ หนูไม่มีสับปะรดให้ป้าทานเนาะ หนูหาสับปะรดมา ป้าจะได้อยู่ด้วยสัก2-3 วัน เพราะไม่มีหญ้าลูกต้องเอาคุณป้าไปกินข้างบนนั่นแหละ
เนี่ยคุณป้าก็ไม่ยอมนะคุณป้ารำคาญใช้ขาหลังเตะแล้วค่ะแม่จ๋า
โมโห ตรงนี้ พลังเตะเลยตรงนี้คือเขาโมโหครับตั้งแต่เช้าแล้วคุณแม่ ตั้งแต่เช้าแล้วกวน
คุณป้าก็อยากหนีออกเที่ยวค่ะตอนเช้าๆแบบนี้เนาะ
ครับ คือเขาอยากไปหาผู้บ่าวแล้ว
พออ้อนคุณป้าไม่สำเร็จก็จะมาอ้อนพ่อควานนะคะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย นี่ละ นี่ละ มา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 เออมามานี่มา ก็พ่อเก็บขยะตรงนี้มา พ่อยังไม่ไปหรอกเขารู้ครับรู้ว่าพ่อควานยังเก็บขยะอยู่ เขาก็จะตามตื้อครับตื้อ เดี๋ยวคอยดูพ่อควานเก็บเสร็จเด้อคุณแม่เอ้ยพ่อควานจะไปถอดสู้คุณป้านี่เอาแล้วเริ่มแล้ว
มาอ้อนพ่อควานนะคะ
เรามีอีกอาการหนึ่งแล้วครับผม
เวลาพ่อควานทำงานนี้จะชอบมาอ้อนพ่อควาน
ตรงนี้เขารู้ดีครับ อะไรเหรอ เนาะ ระวังเลยดิ ไปเลย ไปคุยกันให้เรียบร้อยไปเคลียร์กันกับป้าให้เรียบร้อยเลยนะ ว่าจะให้ไปหรือจะให้อยู่ หนูโตแล้วนะป้าให้หนูไปด้วยพูดงี้หมาพูดกับเรา หนูก็ขวบหนึ่งแล้วนะพรุ่งนี้ก็ขวบหนึ่งแล้ว ให้หนูไปด้วยป้า ว่าขอเรื่องเก็บที่ช้างตัวนี้ เปลี่ยนดิ
พอไปอ้อนคุณป้าไม่สำเร็จก็มาอ้อนคุณแม่ลำไยต่อนะคะแม่จ๋า
แม่ลำไยเอ้ย ทำไมหนูถึงเกิดมาพับแพ้ แม่ทำไมไม่พาหนูไปเที่ยวกับเพื่อนคนอื่นเขามั่งเลยแม่ กวนเขาไปทั่วได้ตอนเช้านี้ครับ ตอนเช้านี้จะกวนเขาไปทั่ว
กวนคุณแม่ลำไยไม่ได้ก็จะมากวนพ่อควาน ดูนะคะ
กวนเขาไปทั่ว
เพราะว่าช่วงเช้าๆนี้เหมือนกับน้องจะรู้ว่าจะถึงเวลาที่คุณป้าจะต้องได้ไปแล้ว
คืออาการปกติ
ทีนี้น้องก็ หงุดหงิด ผ่านไปทั่วเลยค่ะแม่จ๋า
คือถ้าน้องอาการปกติก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันคุณแม่จ๋าสังเกตง่ายครับน้องจะสังเกตง่ายเลย
เพราะว่า ถ้าน้องมีอาการปกติก็คือน้องจะซนๆประมาณนี้ค่ะทุกเช้าเนาะ
ทุกเช้าครับผม
ถ้าวันไหนตื่นเช้าขึ้นมาแล้วน้องไม่ซนแสดงว่าวันนั้นน้องผิดปกติ
กวนเขาไปทั่วเลย ทีนี้เขาก็จะโบ๊ะเอาเลย
นี่นะคะ
แต่เช้าเขาโมโหหิวนะลูก
ส่วนคุณป้าเก็บเสร็จก็อยากไปแล้วนะ นี่นะคะเล่นสักฝุ่นตลบเลย
ป้าเอ้ยใจเย็นป้าป้าเลยป้าเลยมอยบุ๊กกระแตะนี่ไงเอาดินขึ้นอีกแล้วน่ะ เดี๋ยวนอนใหม่ เฮ้ยพ่อจะเก็บขยะลูกถอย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 
ก็จะมากวนพ่อควานมาให้เก็บบ้าง มาช่วย แย่ง
ช่วยใจเลยนี่
ดึงด้ามคลาดบ้างนะคะบางวันนะคะ
ไปกวน ไปดูเรื่องแม่เดี๋ยวพ่อควานจะไปแกล้ง ถอดโซ่คุณป้า
เดี๋ยวพ่อควานจะไปแกล้งถอดโซ่คุณป้านะคะว่าน้องจะมา
เอานี่เอา
ดูไปแล้วค่ะไปแล้ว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 
เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้ว
ไปไหน ไปไหน เฮ้ย
ไปแล้วนะคะ
กลับไปไหนนี่เฮ้ย
จะไปกวนพ่อนะคะไม่ให้พ่อแกะโซ่คุณป้านะ
พอจะถอดโซ่ไปแล้วไม่รอแล้ว ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย จะไปไหน
ดูกันนะคะ
มามาป้าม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 าเร็วเร็วมา มาเร็ว รู้ครับรู้ดี รู้ดีครับผม อยู่นี่แหละถ้าไม่อยู่เนี่ยพ่อจะป้าไปดิคุมป้าอยู่นั่นแหละ
คุมพ่อควานไว้แล้วนะคะ ไม่ให้พ่อควานเข้าใกล้คุณป้าแล้ว
ช่วงนี้จะติดตามพ่อควานครับผม จะตามติดพ่อควานเลยว่าจะทำอะไรต่อ โอ้ย แม่ลำไยจะทำแรงแค่ไหน ยายทำไมทำแรงแค่ใหญ่
พอใกล้จะถึงเวลาที่คุณป้าออกไปคุณแม่ลำไยก็จะหงุดหงิดเหมือนกันก็จะประมาณว่า ทำไมคุณป้าได้ออกเนาะทำไมแม่ลำไยไม่ได้ออก ดูเด็กดื้อนะคะ
ไม่มีสิทธิ์หรอกเธอไม่มีสิทธิ์หรอกหงุดหงิดเราฉันน่ะมีสิทธิ์หงุดหงิด เธอเล่นเป็นอย่างนี้นี่
อยากมาถอยหาคุณป้านะ
ยกขา
ช่วงเช้าๆอย่างนี้คุณป้าเขาจะอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าคุณป้าอยากหนีเที่ยวแล้วเนาะ
ยกขาถอย ยก
ไม่อยากเลี้ยงหลานแล้วเลี้ยงมาทั้งคืน
กลางคืนเนาะ เขาก็โมโหเขาก็อยากมี
ดูกันนะคะโมโห
อะไรอิสระเขามั่ง อยู่กับเด็กดื้ออะไรใครจะอยากอยู่ด้วยทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
ส่วนเด็กดื้อของเราก็ วิ่งหาคุณแม่บ้างวิ่งหาคุณป้าบ้าง เข้าหาพ่อควานบ้าง
ตรงนี้คือ
หงุดหงิดแล้วนะคะเด็กดื้อ
จิตใจแปรปรวนครับ
เริ่มโมโหใส่คุณแม่ลำไยแล้ว
คิดไม่ออกว่าจะอยู่กับใครดีนะครับตรงนี้ เฮ้ย
<laughs> โมโหไม่ควานอีกแล้ว
คือจะพานครับเช้าๆนี่จะพานไปทั่วครับ
เช้าๆอย่างนี้จะพานไปทั่วเลยค่ะเพราะว่าอยากออกเที่ยวเนาะ
เห็นป้าออกทุกวัน ตัวเองก็อยากไปมั่ง ไม่หรอกถ้า พ่อควานมีตรงรั้วกั้นตรงนี้ดีๆพ่อควานก็จะพาน้องไปแล้วคุณแม่จ๋า อย่างน้อยๆก็ถึงหน้าประตูก็ยังดีครับผม อย่างพ่อควานกลัวออกไปแล้วจะวิ่งตกเนี่ยครับตกเหวตรงนี้ครับผมเพราะไม่มีอะไรกั้นเลย
เดี๋ยว
ก็เลยไม่กล้าเอาน้องออกไปครับ แต่พวกคุณป้าก็ไม่รู้จะ กลัวจะวุ่นวาย ก่อนเฮ้ย เอา เว้นเว้นเว้น เว้น ใหญ่ใหญ่
จะอยู่กับคุณแม่ก็ยังห่วงคุณป้าเนาะจะอยู่กับคุณป้าก็ห่วงคุณแม่
โอ้ย มาอยากกินนมก่อน ดูนะ อยากกินนมแล้วก็จะไปด้วยไงอยากห่อข้าวไปเลย จะเอาคนสักนิดหนึ่ง เบนด้วยเอ๋ไอ้ก็ได้อยู่เบนด้วยเบนเบนเบน เบนเลย เบนเลย
จะมาอ้อนขอคุณแม่เที่ยวป่าเหรอแสง
ไป
ดูนะคะ
โอ้ยขยะ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับแม่แม่จ๋า เช้านี้ผมเหงื่อแตกเลยครับผม กว่าจะเสร็จภารกิจนะครับผม ก็หลายอย่างครับผม ไหนจะไปตัดหญ้าอีกครับเสร็จจากนี้ก็ เอาคุณป้าไปหาผู้บ่าว กลับมาจากคุณป้าหาผู้บ่าวเอาขยะไปทิ้ง ทิ้งเสร็จก็ต้องไปตัดหญ้าข้าวเช้าก็ต้องนู่นนะครับ11 โมงคุณแม่จ๋า บางทีก็10 โมงอย่างเร็วก็10 โมงเนาะโอ้ยดูดิ
ดูโอ้เดี๋ยวก็เหยียบซาก ดูมากวนพ่อควานนะคะ
เก็บขยะแล้วจะไปแล้ว
ก็ อาบน้ำปะแป้งเก็บกวาดทำความสะอาดให้น้องช้างทานน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะเอาจริงแล้วครับแม่จ๋าจะพาไปจริงแล้วทีนี้
ทีนี้ก็จะออกจริงแล้วค่ะคุณแม่จ๋า ก็ดูอาการนะคะ ดูคุณป้า คุณป้าก็อยากไปอย่างแรงเลยค่ะ แต่ดูน้องเสงของเรานะคะแม่
ลงลง นี่ก็ลงลงเดี๋ยว ห้วย ลงเนี่ย ห้วย เล่นดินได้เล่นอีกด้วย ลงลง ลงเนี่ย
ดู
นอนลง
ดูน้องแสงก็เริ่มวนๆเวียนๆแล้วนะคะคุณแม่จ๋า
ดินยังไม่หมดเลยเอาขึ้นไปอีกแล้ว
ทีนี้
ไปเลยลงลง
รอแค่พ่อควานจะรอให้เข้าหาคุณแม่ลำไยได้ยังไงเนาะ
ลงเนี่ย เดี๋ยวต้องหลอกล่อแล้วครับ
ต้องหลอกล่อแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ฝั่งนี้เปิดประตูให้คุณป้าออกไปไม่ได้แน่ๆต้องหากลยุทธ์
อ๋อเนี่ย
แบบไหนมาหลอกล่อน้องแสงจันทร์อีกค่ะวันนี้
เอา
ดูนะคะ
เออนะ เอาเหยียบเลยเหยียบเลยไป ขึ้นมา
ไม่อยากให้คุณป้าไปเห็นคุณป้านอนก็ทำตามคุณป้านะ
ไปไปไป
ดูนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องแหมโมโหแล้วโมโหแล้ว
ดู คุณป้าเริ่มโมโหแล้วนะคะเริ่ม
มา
น้องขวางไว้ก็
มานี่มานี่
ดูนะคะต้องหลอกล่อให้น้องไปน้องก็ฉลาดนะคะคุณแม่จ๋าโดนหลอกทุกวันเนาะหนูรู้แล้วแหละพ่อเอ้ยว่าพ่อทำแบบนี้ทุกวัน
เอา หลอกไม่ไป เอา เอ๊ะ เตะเลยโดนเตะแล้ว โอเคแม่
ก็ได้โอเคแล้วนะคะ
โดนเตะโดนป้าเตะ
สำหรับ จะโดนคุณป้าเตะแล้วสำหรับวันนี้ แม่ควานก็ต้องขออนุญาตนะคะ
โดนฟรีคิกครับโดนฟรีคิกครับ
กดไลค์กดแชร์ให้พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ควานก็ต้องขอจบคลิปนะคะเพราะว่าพ่อควาน
ก็โตเป็นหนุ่มแล้วแม่จ๋าพรุ่งนี้ก็ครบรอบ1
จะต้องพาคุณป้าออกแล้วค่ะ
ขวบแล้วเนาะนะก็แวะมานะแม่จ๋าติดกระเซ้า
สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ